เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวประจำวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน วันนี้เรามาเริ่มกันที่ดีลของไมเคิลโอลิเซ่ปีกของคริสตัลพาเลสกันก่อนนะครับหลังจากมีอัปเดตล่าสุดในช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาจากทางดาวิดออนสตีนนักข่าว tier หนึ่งของ The Atlantic ได้ออกมาระบุว่าตอนนี้ไมเคิลโอลิเซ่ตอบตกลงจะย้ายไปร่วมทีมบาเยิร์นมิวนิกยักษ์ใหญ่แห่งเยอรมนีเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโดยที่เชลซีได้ถอนข้อเสนอออกไปก่อนหน้าเนื่องจากว่าพวกเขาน่าทราบดีว่านักเตะไม่ได้อยากย้ายมาร่วมทีมด้วยครับถึงแม้ว่าทางทัพสิงห์บลูนั้นมีการติดต่อโดยตรงกับคริสตัลพาเลสต้นสังกัดของนักเตะอย่างต่อเนื่องก็ตามนอกจากนี้ในฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานั้นนะครับก็คงต้องเบนเป้าไปยังเป้าหมายอื่นแทนแล้วล่ะหากว่าคำตอบของนักเตะนั้นชัดเจนว่าจะไปที่เยอรมนีและถึงแม้ว่าสโมสรของเราเนี่ยจะให้ความสนใจมากแค่ไหนก็ตามแต่ก็ไม่พร้อมจะสู้ค่าตัวที่พาเลสตั้งเอาไว้นั่นเองครับทั้งนี้ในดีลของไมเคิลโอลิเซ่นะครับก็ยังมีอัปเดตเพิ่มเติมเข้ามาจากทางฟาบริซิโอโรมาโนเหยี่ยวข่าวชื่อดังที่ได้ออกมาเผยว่าบาเยิร์นมิวนิกพร้อมจะจ่ายค่าตัวนักเตะตามค่าฉีกสัญญาที่คริสตัลพาเลสตั้งเอาไว้ก็คือ ห้าสิบ ล้านปอนด์หรือว่าราวๆ ห้าสิบแปด ล้านยูโรครับอยู่ที่ทุกอย่างนะจะมีความชัดเจนในไม่ช้านี้ด้วยขณะที่ในส่วนของเรื่องค่าเหนื่อยนั้นก็อย่างที่มีข่าวลือครับว่านักเตะนั้นต้องการค่าเหนื่อยในการย้ายทีมรอบนี้ในหลัก สองแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งมันก็ไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับบาเยิร์นด้วยครับ ไปต่อกันที่ดีลของเมสันกรีนวูดกันบ้างนะครับที่ก็กลับมามีรายงานเชื่อมโยงร่วมกับยูเวนตุสยักษ์ใหญ่ของอิตาลีอีกครั้งหลังก็เคยมีข่าวพัวพันกันไปรอบหนึ่งว่ายูเวนตุสพร้อมจะจ่ายค่าตัวจำนวน สี่สิบ ล้านปอนด์ให้กับแมนยูไนเต็ดเพื่อดึงปีกรายนี้ไปร่วมทีมแต่มารอบนี้ครับทางยูเว่น่ะมากับข้อเสนอใหม่ซึ่งทางลากาเซตาเดลโลสปอร์ตสื่อดังของอิตาลีนะครับได้เผยว่ายูเวนตุสกำลังพิจารณาส่งตัวเฟเดริโก คิเอซาปีกตัวเก่งวัย ยี่สิบหก ปีมาแลกตัวกับเมสันกรีนวูดของทีมปีศาจแดงเราแบบโดยตรงเลยครับซึ่งดีลนี้ก็จะไม่มีการเพิ่มเงินหรือว่าอะไรทั้งสิ้นและตอนนี้ก็กำลังอยู่ในการตัดสินใจของยูเวนตุสหลังจากตัวของคิเอซ่านั้นก็เหลือสัญญากับทีมอีกแค่ปีเดียวครับแถมการเจรจาเรื่องของสัญญาฉบับใหม่นั้นพวกเขาอาจจะต้องเพิ่มเงินค่าเหนื่อยที่มากขึ้นรั้งตัวปีกรายนี้ให้อยู่กับทีมต่อไปด้วยซึ่งปัจจุบันนะครับคิเอซ่าเนี่ยรับอยู่กับยูเวนตุสในหลัก หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งในสัญญาใหม่นั้นตัวเลขอาจจะเพิ่มไปถึงหลัก สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งตรงนี้เองครับยูเวนตุสอาจจะใช้วิธีแลกตัวกับเมสันกรีนวูดไปเลยแต่ทั้งนี้ครับทุกอย่างก็ยังคงต้องขึ้นอยู่กับฝั่งแมนยูไนเต็ดเราว่าสนใจหรือเปล่าหรือว่าต้องการข้อเสนอเป็นเงินสดมากกว่าครับส่วนเรื่องของนักเตะนั้นก็ไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่าก็เคยมีข่าวว่าเมสันกรีนวูดตกลงรายละเอียดสัญญาส่วนตัวกับยูเวนตุสได้หมดแล้วนั่นเองครับทั้งนี้เรามาดูสถิติของเฟเดริโก คิเอซากันดีกว่าครับว่าตลอด สี่ ปีที่ยูเวนตุสนั้นเขานะมีสถิติการลงสนามแล้วก็การยิงประตูเป็นอย่างไรบ้างครับเริ่มกันที่ซีซั่นล่าสุดเลยนะครับกับซีซั่น สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ โดยทางคิเอซ่าครับลงสนามไปทั้งสิ้น สามสิบเจ็ด เกมในทุกรายการทำไป สิบ ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์ซีซั่น สองพั พันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ลงสนามไป สามสิบสาม เกมทำไป สี่ ประตูกับอีก หก แอสซิสต์ซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ลงสนามไป สิบแปด เกมทำไป สี่ ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์ส่วนซีซั่นแรกสุดของเจ้าตัวกับยูเวนตุสนะครับก็ลงสนามไป สี่สิบสาม เกมในทุกรายการทำไป สิบสี่ ประตูกับอีก สิบ แอสซิสต์ด้วยกันครับ นอกจากนี้ยังมีรายงานเพิ่มเติมเข้ามากับดีลของเมสันกรีนวูดนะครับจากทางอัลเฟรโดเปดุลล่านักข่าวชื่อดังชาวอิตาลีที่ก็ได้มีการรายงานยืนยันมาว่าลาซิโออีกหนึ่งทีมดังของอิตาลีก็มีความจริงจังอย่างมากนะครับที่อยากจะได้ตัวเมสันกรีนวูดไปร่วมทีมโดยทางทีมอินซีฟ้าขาวนั้นก็ได้มีการเปิดโต๊ะเจรจากับแมนยูไนเต็ดมาอย่างต่อเนื่องตลอดช่วง สอง สัปดาห์ล่าสุดและก็รวมไปถึงการนำเสนอโปรเจกต์ฟุตบอลของสโมสรให้กับตัวเมสันกรีนวูดได้รับฟังเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วเช่นกันครับหลังจากก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าลาซิโอเนี่ยพร้อมจะจ่ายค่าตัวเมสันกรีนวูดที่หลัก สามสิบ ยูโรให้กับแมนยูไนเต็ดพิจารณานั่นเอง ไปต่อกันที่ดีลการตามล่าตัวโจชัวเซิร์กซีกองหน้าทีมชาติฮอลแลนด์ของสโมสรโบโลญญาทีมในเกาโชเซเรียอากันนะครับที่ก็แรงขึ้นมาเรื่อยๆโดยล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมาทางนิกเซเมราโรนักข่าวชาวอิตาลีของฟุตบอลทรานเฟอร์ก็ได้ออกมาเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ตกลงจะจ่ายค่านายหน้าหรือว่าค่าฟรีเอเย่นจำนวน สิบห้า ล้านยูโรให้กับเคียจูรับเชียนเอเย่นของกองหน้าวัยยี่สิบสี่ปีรายนี้แล้วซึ่งก็ต้องบอกก่อนว่ามันก็ยังไม่ชัวร์นะครับว่าจริงหรือเปล่าเนื่องจากว่าจนถึงตอนนี้นักข่าวเทียสูงหลายๆคนก็ยังไม่ได้ออกมาเล่นข่าวนี้แต่อย่างใดส่วนอัปเดตจากทางฟลาบิซิโอโรมาโนเหยี่ยวข่าวชื่อดังนะครับก็ได้ออกมาระบุกับดีลของโจชัวเซิร์กซีกับแมนยูไนเต็ดของเราเช่นกันว่าตอนนี้กองทัพปีศาจแดงยังไม่ได้มีการติดต่อกับสโมสรโบโลญญาเกี่ยวกับตัวเลขค่าฉีกสัญญานักเตะที่คาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ล้านยูโรหรือราวๆ สามสิบสามจุดสี่ ล้านปอนด์แต่อย่างใดครับหลังจากในช่วงเย็นของเมื่อวานนี้ Sky Sports สื่อใหญ่ของอังกฤษได้ออกมารายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกลงจะจ่ายค่าฉีกสัญญาของกองหน้ารายนี้แล้วซึ่งตรงนี้เองครับก็ต้องมาวัดใจดูละเนาะว่าของใครจะแม่นกว่ากันครับระหว่างรายงานของโรมาโน่กับทาง Sky Sports รายงานต่อมาครับมาที่ของ Sky Sports กันบ้างกับเรื่องของกองหลังตัวกลางโดยภายหลังที่สื่อใหญ่เจ้านี้นะครับได้ออกมารายงานไปว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ติดต่อเอเย่นของนักเตะรวมถึงสโมสรลิวต้นสังกัดของนักเตะไปแล้วถึงความสนใจในตัวเลนี่โยโรกองหลังดาวรุ่งวัย สิบแปด ปี อย่างไรก็ตามครับจากอัปเดตล่าสุดของทาง Sky Sports นี่แหละก็ได้ออกมายืนยันว่าความต้องการแรกของแมนยูไนเต็ดนั้นก็ยังเป็นการเซ็นสัญญากับเจอราร์ดแบรนเวดกองหลังดาวรุ่งของเอเวอร์ตันก่อนอยู่ดีซึ่งคำตอบนะครับก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วและอย่างที่เราทราบกันว่าก็ไม่น่าจะเกินวันที่ สามสิบ มิถุนายนที่จะถึงนี้ครับ ไปต่อกันที่รายงานของทางเบนจาคอบอีกหนึ่งนักข่าวชื่อดังกันบ้างนะครับกับความคืบหน้าดีลของคาเซมิโร่โดยจากรายงานครับมีการเผยว่าอัลนาเซอร์และก็อัลฮิลาลสองทีมดังในซาอุดิอาระเบียต่างสนใจดึงตัวคาเซมิโร่ไปร่วมทีมตลาดนักเตะรอบซัมเมอร์นี้ทั้งคู่เลยครับแต่ทว่าพวกเขาพร้อมจ่ายให้กับแมนยูไนเต็ดในดีลนี้แค่ไม่เกินในราคา สามสิบถึ ถึงสามสิบห้า ล้านยูโรเท่านั้น เป็นค่าตัวของกองกลางวัย สามสิบสอง ปีรายนี้ครับ ส่วนเพิ่มเติมจากเงินต้นดังกล่าวนั้นจะขอบวกเป็นโบนัสตามผลงานของนักเตะแทน ซึ่งก็อาจจะทำให้ราคารวมขึ้นไปแตะหลัก สี่สิบ ล้านปอนด์ได้นั่นเองครับ อัปเดตต่อมาของเบนจาคอบนะครับกับดีลของมิลอสเคอร์เคสแบ็กซ้ายทีมชาติฮังการีของสโมสรบอร์นมัธที่หลายคนอาจจะได้เห็นฟอร์มกันไปบ้างแล้วในเกมยูโรทั้งสองนัด ที่เจ้าตัวก็ได้ลงเป็นตัวจริงทั้งหมดทั้งในเกมกับสวิตเซอร์แลนด์และก็ทีมชาติเยอรมนีโดยจากรายงานนะครับมีการระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงวางให้มิลอสเคอร์เคสแบ็กซ้ายวัย ยี่สิบ ปีรายนี้ เป็นเป้าหมายเบอร์ต้นๆของทีมในการเซ็นสัญญามาร่วมทีมในตลาดนักเตะรอบนี้ครับด้วยสโมสรก็มีการติดตามผลงานการเล่นของนักเตะมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็อาจจะรวมถึงในศึกใหญ่อย่างศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ครั้งนี้ด้วยครับ อย่างไรก็ตามใครเคยเห็นฟอร์มการเล่นของทางมิลอสเคอร์เคสก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับว่าจะไปรอดกับทีมปีศาจแดงของเราหรือเปล่า เราไปต่อกันที่เรื่องราวของวิกตอร์ลินเดเลฟปราการหลังวัย สามสิบ ปีของทีมปีศาจแดงเรากันนะครับที่ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะมีข่าวลือว่าโชเซ่มูรินโญ่ต้องการตัวเขาไปเล่นด้วยกันอีกครั้งที่เฟเนบาเช่ในตุรกี แถมก็ยังมีการระบุด้วยว่าได้มีการสอบถามมายังแมนยูไนเต็ดของเราแล้วถึงความเป็นไปได้ในตลาดนักเตะรอบนี้ครับกับการดึงตัวเขาไปร่วมทีมด้วยล่าสุดครับวิกตอร์ลินเดเลฟก็ได้ออกมาพูดถึงประเด็นดังกล่าว ซึ่งตัวของกัปตันทีมชาติสวีเดนรายนี้ก็ดูเหมือนไม่ได้ปฏิเสธอะไรนะครับพร้อมกับยกย่องและก็ขอบคุณที่มูรินโญ่นั้นเป็นคนดึงตัวเขามาร่วมทีมแมนยูไนเต็ดเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยครับ ซึ่งกับเรื่องนี้วิกตอร์ลินเดเลฟก็ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านทางอัฟตันบราเดตสื่อของสวีเดนเอาไว้ว่า เขาคือหนึ่งในโค้ชที่ดีที่สุดในโลกและเขาเองก็ควรจะได้ทำงานในสโมสรที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งด้วยเช่นกันตามความสามารถของเขา ผมคิดถึงเขานะในฐานะแฟนบอลคนหนึ่ง เขาเป็นโค้ชที่ยอดเยี่ยมและก็เป็นคนที่ยอดเยี่ยมที่ผมเคยรู้จักมาด้วย ซึ่งผมเองก็เป็นหนี้บุญคุณของเขาอย่างมากด้วยเช่นกัน เขาคือคนที่ให้โอกาสผมได้ย้ายมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็ทำให้ชีวิตของผมนั้นได้เจอหลายสิ่งหลายอย่างที่มันยอดเยี่ยมนั่นเอง หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม